Kompis i Norge. Och då, alltså vi var inne och så åt vi tårta och sen var, gick vi ut, vi, vi lekte i trädgården. Um, och då var det var liksom alltså, en rektangel alltså, på gräset som hade gräs nu. Och då hade hon gratis mat. Så bara trampa inte här. Jag bara okej. Jag vet inte vad det är. Alltså, är det, är det någon som glömde på en matthund så är det hon. Hon har pratat sedan hon var liten. Hon har fortfarande inte fått den. Den är jättefarlig. Ja.
Mm.
I kroken. Mm. Va?
Ska du ha någon
Mm, jag tror en av dem. Ja, en av dem tror jag. Mm. Hus.
En morgonrock. Det kanske jag ska på.
ดูทุกคน นี่คืออะไรทุกคน
Mamma kanske är mexikansk.
อืม
Är nöten mexikansk? Jag vet inte.
ทำยำวุ้นเส้นทุกคน ยำวุ้นเส้นหมูยอกุ้ง
โอ้โหสุดยอด
อืม เป็นตาแซ่บปะจ๊ะ เดี๋ยวใส่ผัก ยำสองวันแล้วนะเนี่ย กินสองวันแล้วเนี่ย
อร่อยมาก
อืม ยำเมื่อวานวันนี้ก็ยำ
อันนี้เผ็ดกว่าเมื่อวานบ่
ใช่
โอ้ดีมากบะแม่ชอบเผ็ด กินถ้วยนี้ใช่ไหม
ใช่
ครับ
โอเค ยำวุ้นเส้นรวมมิตรจ้า หมูยอกุ้งเนาะ โอ้โหใส่ ชีส ชีสนะนี่ อยากรู้ โอเคทุกคน ข่อยเฮ็ดมันบดเนาะจ้ะ มันเอามันฝรั่งไปต้มให้เปื่อยจ้ะแล้วก็บดให้ละเอียดนะจ้ะ แล้วก็มีอ่าหัวหอมใหญ่แครอท แล้วก็ หัวหอมใหญ่แครอท แฮมข่อยเอาไปผัดผัดร่วมกันเนาะจ้ะสามอย่างแครอท หัวหอมใหญ่กับแฮมสามอย่างเนาะจ้ะ อ่ะเขียวๆนี่เป็น เขียวๆนี่เป็นผักโขมจ้ะข่อยเอาไปต้มแล้วก็ ข่อยก็หั่นฝอยเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ แล้วก็ เอามาคลุกเข้ากันจ้ะคลุกเข้ากันเรียบร้อยข่อยก็ใส่เกลือพริกไทยพริกไทยดำแล้วก็น้ำมันมะกอก แป้ง แป้งข้าวโพดสี่อย่างจ้ะแล้ววังนึงเนี่ยข่อยใส่ชีสลงไปจ้ะ ข่อยก็สิได้หน้าตาเป็นจังซี่เนาะจ้ะทุกคน คือเอาหัวหอมแดงเอ่อหัวหอมใหญ่แครอทแล้วก็แฮมไปผัดให้เพิ่นแบบมีกลิ่นหอมน่ะจ้ะ แล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้เย็น ให้เย็นเลยเด้อจ้ะแล้วก็เอามาคลุกร่วมกันแล้วก็ปรุงรสจ้ะ ตะกี้ข่อยใส่ชีสลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็ข่อยสิเอา เนย ทา นี่แน่จักหน่อยข่อยบ่ฮู้ว่ามันสิเอิ้นว่าหยังดอกข่อยก็เฮ็ดครั้งแรกมั่วๆจ้ะทุกคนจ้ะ เนยทาอันนี้ แล้วข่อยสิเอาไปอบจ้ะ มันฝรั่งผักโขมเอ่อผักโขมอบชีสบ่มีแฮมพร้อมเอิ้นอีหยังดีทุกคนข่อยก็มั่วๆไปจ้ะ ดัดแปลงไปนะ แต่ว่ารสชาติน่ะให้แมทธิวชิมแล้ว เพิ่นว่าแซ่บแม่นบ่แมทธิว อืมแมทธิวบอกว่าแซ่บจ้ะ เดี๋ยวชีสมาหน่อยหนึ่งโรยหน้าอีก โรยหน้าเป็นชีส มั่วแล้วเด้องานนี้มั่วมากเลย เนาะแมทเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่เตาอบกันจ้ะ จะได้กี่ชิ้น ให้อกนี้ใหญ่ครับ เราจะใส่หมดนะมันจะได้ ไม่เปลือง ให้หมด ไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบป่ะโอ้นี่ไงขึ้นแล้ว เอา สักยี่สิบ ยี่สิบนาทีก่อนเนาะ
อืม
คิดว่าได้ยังทุกคน
ว้าว อือฮึ
ได้แล้วนะ <laughs> ไก่เรา
น่ากิน
สุกยังคิดว่าสุกนะ ทำไมอกเล็ก อันนี้อกใหญ่สุกหรือเปล่า
สุดครับ น่ากินแล้วก็หอมด้วย
เยอะมันน่ากิน น่ากินป่ะ ซอสทำผงสำเร็จนะทุกคน อาหารเย็นวันนี้นะคะทุกคนเป็นอกไก่อบบาร์บีคิวนะทุกคนก็คือหมักบาร์บีคิวนะแล้วก็เป็นมันฝรั่ง ผักขมโอบอบชีสนะทุกคนคือมั่วเลยมีทั้งแฮมมีทั้งอะไรนะครั้งแรกนะทุกคนเดี๋ยวลองดูว่ามันรสชาติจะเป็นยังไงทางนี้เป็น อ่า
ผักต้ม
บวบฝรั่งกับ
บรอกโคลี
บรอกโคลีต้มเฉยๆเนาะทุกคนทางนี้ก็เป็นซอสแค่นั้นเนาะนี่
ครับ
อ่ะกินแค่นี้แหละทุกคน <laughs> เดี๋ยวจัดจานไปเลยจ้า วางนี่ หนึ่ง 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 วางไหน ทุกคน น่ากินได้เนี่ย มันจะร้อนไหม มันจะร้อนไปหรือเปล่าโอ้มันติด แค่นี้ก่อนเนาะ ใครจะเอาตรงกลาง อือ อืม ได้ได้
ผักต้ม บวบฝรั่ง
ใช่
แล้วก็บรอกโคลี
สุกี้นี่ สุกี้นี่โอ้ยมันหล่นไม่เป็นไร ไว้ก่อน ใครจะเอาเพิ่ม ใครจะเอาผักเพิ่ม อันไหนครับของแมทธิวอะ
ประมาณนิดนึงได้
เนี่ยโอเคไหม ของอเล็กตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหม
ครับ นี่
โอเคไหม
อือฮึ
Var zucchini mamma? Jag tror, jag tror det var gurka.
Zucchini. Kul.
Ja, men när jag bara såg först.
Och det är min då?
Det här var ju din, den med två bitar på. Hade du stor och liten eller? สวัสดีครับทุกคน
ไปครับทุกคน
สวัสดีด้วยจ้าทุกคนกินข้าวแลงจ้าแมทธิวเพิ่นอันบ่มีเสียงจ้าทุกคนจ้า เป็นไข้แล้วก็เจ็บคอ ก็เลยอันต้องพักโรงเรียนจ้าทุกคนโอเค อืมสวยเนาะ
Yes.
กินกินจ้ะ มื้อนี้อาหารจานเดียวอาหารฝรั่งนะจ้ะทุกคน
เอาซอสใช่ไหม
เอาซอสได้ อืม
เพราะว่าผมรัก
ค่อย เมนูนี่คือมั่วมากนะทุกคนคือ ไม่ต้องเอาสูตร <laughs> คันคันอร่อยก็ถือว่าแซ่บไปจ้ะทุกคน
อาหารในนี้เออไม่
คันว่าอร่อยก็ถือว่ามั่วตามที่บอกจ้ะมั่วจริงๆเลยหันละ
อาหารในนี้คือมีอะไรที่ตู้เย็นเอาได้
คือใส่ไปเลยมีอะไรที่ตู้เย็นก็ใส่ไป
ครับ
Perfect. Mamma.
เหรอไก่ perfect เหรออืมเป็นแต่แซ่บเนาะจานนั่นเนาะ
อืม
เป็นยังไง
อร่อยมาก
อืมจริงเหรอ
ไก่มันนุ่มด้วย
ไก่นุ่มด้วยเหรอ
ว่าเมื่อได้ใส่เตาอบมันจะมันจะแข็งนิดนึง
โอ้ เหรอ
อันนี้ใส่หม้อ air fryer โอ้นุ่ม
เหรอ อืม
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 Gurka.
ไหน
<laughs> Jag vet.
ชุกินไหม
Yes. But when I saw it over there, I think it was gurka first.
ใส่ซอส
อืม
อเล็กชิมอันนี้ให้แม่นะ
ชิมแล้ว
มีชีส <laughs> ไม่อร่อย
อืม กินได้หรอวะ
ไม่พูดถึงรสชาติเป็นไง
อืมแซ่บ
จริงเหรอ
อืมแต่ว่า
No, fresh.
คิดว่าชีสเยอะไปนิดนึง
ชีสเยอะไป
ครับ
อืม ชิม
Mm, var god.
ไหนแต่วุดดังกดนะ
Arroy.
อืม
Like taste.
แมทธิวว่าไง <laughs>
กินได้
Skönt när du var bara. Aj.
อยากบอกทุกคน จะไปโรงเรียนประมาณแปดอาทิตย์ แล้วก็จะมี holiday แล้วก็ทุกอาทิตย์จะมีสอบ
อืม
ทุกอาทิตย์ อาทิตย์หน้า
อืม
มีสอบสาม
อืม
สามตัว
สามวิชา
สามวิชาเอ้ย
อืม อืม
โอ้แม่ไก่อร่อยมาก
ทำไมไก่ถึงอร่อย
ไม่รู้ ชิม
แมทธิวชิม <laughs> รู้ไหมแม่แม่ใส่อะไรมั่งอะ
Känner du smaken här?
ต้องจำได้ ต้องทำอีก
Känner du smaken?
ต้องต้องจำได้ต้องทำอีก
ครับ อันนี้แม่ใส่ทุกอย่าง
อันนี้อร่อยแม่ชอบ
อันนี้มีปลาเต็มเลยคิดว่า มีปลาครับ
อืม
วันนี้นั่งกินข้างนอก
อากาศดีใช่ไหมอืม
อากาศดี
ตอนนี้สิบเจ็ดองศาทุกคน อากาศดีมาก
ครับ
แดดดี
เดี๋ยวที่โรงเรียนหนาวมาก
อืม
โอเคป่ะ
อืม
Jättegod.
อร่อยดี
Mm.
มีหอมหัวใหญ่ด้วยนะ เลิกแครอท
Mm.
Bro.
Du ser, jag inte vet om vad jag äter och bara åh vad gott. Åh nej, vad är det? Jag tycker inte om.
ก็ไม่เห็นไหม ไม่เห็น
ฮะ Jeg steker. Det blir smelta. Det luktar bara.
แม่บอกแม่ทอดแล้วก็มัน
แม่ผัดครับ ไม่ใช่ทอด
มันมันผัดแล้วก็มันเหมือนเหมือนละลาย
อืม อืม แล้วข้างในมีชีสด้วย
ผมต้องกินนิดเดียวอย่างงี้ ไม่เอามันมันบดไม่ได้ อย่างงี้ไม่ได้ แต่ว่าบรอกโคลีอร่อย
อืม อาหารจานนี้ไม่มีสูตรตายตัวทุกคน คือใครถามหาสูตรแล้วจำไม่ได้ว่าใส่อะไรบ้างอะเข้าใจไหมทุกคน <laughs> แต่ว่ากินแล้วโอเค กินแล้วอร่อยใช้ได้ ไม่เอาซอสราดผักเลยลูก ไปแข่งฟุตบอลมาได้เรื่องเลยเนาะแมน <laughs> มาเป็นไข้เลย
อือฮึ
มันร้อนไง อากาศมันร้อนวันนั้นนะวันวันที่ไปแข่งอะ กลับมาไม่สบายเลย
อืม มันดีเพราะว่า หยุดหนึ่งอาทิตย์
หยุดหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ จริงๆต้องไปเรียนวันอังคาร
อือฮึ
แมทธิวหยุดต่อเลยสองวันแล้วเนี่ย
ใช่
ไก่นุ่มมาก
อือฮึ ใช่ครับ ก็ดูทุกคนข้างในโอ้ สวยมาก อืม
เดี๋ยวเขียนในเครื่องปรุงไว้ให้ทุกคน เดี๋ยวเขียนเครื่องปรุงไว้ให้จำได้อยู่ที่หมักไก่อะ
อือฮึ ดีมากแม่จำได้
อืม
เพราะว่าแม่ต้องทำอีกต้องทำอีก
ต้องทำอีกเหรอ
อือฮึ
อกไก่แพงแพงอ่ะเล็ก อกไก่แพง
อือฮึ สวัสดี
อะไรมีงานมีการบ้าน
ครับ
เยอะเลยเหรอ
ฟิสิกส์ ใกล้จะมีเอ่อ สอบครึ่งหนังสือ
เครื่องหนังสือฟิสิกส์ ตายปะ
เราทำได้
ไม่มี ไม่มีเวลาเนาะพักแค่หนึ่งอาทิตย์เองเนาะอเล็กเนาะ พักหนึ่งอาทิตย์ทีนี้ก็ยาวเลยแปดอาทิตย์ก่อนจะไป
อืม
อ่าปิดเทอมใหญ่ อ่าจบมสี่ <laughs> อืมทำไป
ครับ
นั่นแหละ อืม
อืม
อย่านอนดึกนะ
ครับ
เมื่อคืนนอนกี่โมงกี่ยาม สามสี่ทุ่ม
สิบ สิบ
เขาเรียกว่าสี่ทุ่ม
ครับสี่ทุ่ม
กับยี่สิบสองนะเออยี่สิบสองนาฬิกาลูก
ยี่สิบสอง
สิบก็คือตอนเช้า
ยี่สิบสอง
ใช่ หรือว่าสี่ทุ่ม อืม สิบนี่คือตอนเช้า อืม ทำไป
ครับ
นั่นแหละ อือหือทุกคน ให้ทายว่าเป็นเวลากี่โมงวันนี้แดดดีดี แดดดีมาก ตั้งแต่เช้าจนค่ำเนี่ย มาจากสิบสิบห้าองศาถึงสิบแปดองศาวันเนี้ย ทุกคน ให้ทายว่าเป็นเวลากี่ กี่โมงกี่ยามอะอเล็ก เป็นเวลากี่โมง
แปดโมง
สองทุ่มไม่ใช่แปดโมงครับ
อืมครับ ครับสองทุ่ม
ยี่สิบนาฬิกา
อืม
เออคือสองทุ่มนะทุกคน นี่คือเวลาสองทุ่มสวีเดนช่วงฤดูใบไม้ผลินะ เวลาแดดดีๆก็จะประมาณนี้ ก่อนนอนเลยถ่ายให้ทุกคนดู <laughs> ว่ามันจริงไหมที่บอกว่าไอ้พระอาทิตย์มันตกช้าน่ะมันจริงนะทุกคนวันไหนมีแดดนะ วันไหนไม่มีแดดก็จะแบบสลัวสลัวแล้วจ้าทุกคน นั่นแหละ ถ่ายให้ดูบรรยากาศยามสองทุ่มสวีเดนจ้า